ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เหนือเวหา เส้นแสงสีแดงเพลิงดุจแสงสนธยาสายหนึ่ง ในห้วงพริบตา ขับไล่แสงตะวันบนลาน คลื่นอัคคีร้อนเผาทำให้ฝูงชนเสมือนอยู่ในเตาไฟ ภายใต้สายตาจับจ้องนับไม่ถ้วน เส้นสีแดงเพลิงหวดฟาดบนศีรษะหยุนหลิงที่ไม่ทันตั้งตัว เสียงดังสนั่นปานอัศนีบาท เปรี้ยง พลังเกรี้ยวกราดสุดเปรียบระเบิดพุ่งในพริบตา ความเจ็บปวดแสนสาหัสแผ่กระจายจากในหัวของหยุนหลิง ราวศีรษะจะฉีกขาดก็มิปาน กลางฟ้า หยุนหลิงสองแขนกุมศีรษะที่เลือดไหลไม่หยุด เสียงครางน่าสังเวชเปล่งจากปาก ร่างดุจสกุณาสิ้นปีก ร่วงละลิ้วลงมา ร่างหล่นวูบอย่างรวดเร็ว ขณะห่างจากพื้นสิบกว่าเมตร หยุนหลิงกระพือปีกคู่ทรงตัวไว้ได้ในฉับพลัน ผวยแสงจัดจ้าสีขาวอมเทาแผ่พุ่งจากในกาย ทันใดนั้น รังสีเจิดจ้าพกความโกรธเกรี้ยว แผ่สภาวะคุกคามที่ยากจะสกัดกั้นชนิดหนึ่ง คมเส้นสีแดงสายนั้นลงไปในพริบตา ก่อนกระหน่ำซ้ำจนแตกสลาย การตอบโต้แฝงโทสะมหันต์ของผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธไหนเลยธรรมดา เส้นแสงสีแดงค่อยๆจางหาย รังสีเจิดจ้าที่ระเบิดจากในกายหยุนหลิงหดวูบเข้าร่างอย่างรวดเร็ว รังสีเจิดจ้าเลือนลับ หยุนหลิงที่อยู่ในนั้นปรากฏตัวบนเส้นสายตาของฝูงชนอีกครา ทว่าฝูงชนแลเห็นสารรูปของหยุนหลิงยามนี้ ทั่วลานเงียบกริบเป็นแผ่นผืน อึดใจให้หลัง เสียงสูดไอเย็นเป็นระลอกดังขึ้นตรงนั้นทีตรงนี้ที กลางเวหา ปีกคู่บนหลังหยุนหลิงกระพือเอื่อยๆ สวงอกสะท้อนหนักหน่วง สองมือกุมศีรษะแน่น เลือดสดสีแดงฉานไหลโชกออกมาตามง่ามนิ้ว หยดลงพื้นดังติ๋งติ๋ง แทบอาบย้อมใบหน้าเป็นสีโลหิต สองมือค่อยๆผละจากศีรษะ แผลลึกครึ่งนิ้วแนวหนึ่งพาดยาวถึงริมหูขวา ในรอยแผลลึกนั้นถึงกับมองเห็นกระดูกขาวโพลน อาการบาดเจ็บที่สยดสยองเช่นนี้ หากครู่ก่อนหยุนหลิงตอบสนองช้ากว่านี้เล็กน้อย เกรงว่าศีรษะคงหลุดลอยเพราะกระบวนท่านี้ของเซียวเหยียนแล้ว เดิมทีด้วยพลังฝีมือของเซียวเหยียน ต่อให้สำแดงทักษะยุทธชั้นดิน ก็ไม่มีทางสร้างหายนะแก่หยุนหลิงถึงเพียงนี้ แต่เพราะฝ่ายหลังประมาทศัตรูเกินไป หากครู่ก่อนเขาใช้เยื่อพลังงานปกคลุมศีรษะตั้งแต่แรก การจู่โจมของเซียวเหยียน อย่างดีก็ทำให้แค่เขาบาดเจ็บหนัก คงไม่ถึงกับร่อแร่ปางตายเช่นนี้ ฝ่ามือสั่นระริก หยุนหลิงหอบหนักตลอดเวลา เขาข่มความเจ็บเงยหน้าขึ้น ใบหน้าแก่ชรายามนี้ เปลี่ยนเป็นดุร้ายน่ากลัว ดวงตาอาฆาตเจ็บแค้นจับจ้องเซียวเหยียนบนฟ้า ท่าทางนั้นเหมือนอยากจะสับเซียวเหยียนเป็นหมื่นท่อนใจจะขาด ดี ดี เด็กน้อยที่ประเสริฐยิ่ง เราผู้เฒ่าประเมินเจ้าต่ำเกินไป เคนเขี้ยวเค้นหัวเราะ ความเจ็บปวดรวดร้าวที่แล่นมาจากศีรษะทำให้หยุนหลิงหน้ามืดเล็กน้อย แต่เทียบกับความเจ็บปวดทางกาย โมหะทางใจแทบจะทำให้หยุนหลิงขาดสติ เบื้องหน้าสานุศิษย์นับพันของสำนักม่านเมคา ตนถึงกับแทบเอาชีวิตไม่รอดเพราะเด็กน้อยอายุไม่ถึงยี่สิบปี ความอับอายเช่นนี้สาหัสยิ่งนัก เอาโอสถรักษาบาดแผลออกจากแหวนบรรจุ จากนั้นโปะทั้งหมดบนปากแผล รับรู้ถึงความเย็นที่ค่อยๆแผ่ซ่าน หยุนหลิงยามนี้ค่อยรู้สึกความเจ็บปวดทุเลาลง สายตาอำมหิตจับจ้องเซียวเหยียน สูดหายใจลึกเฮือกหนึ่ง คำรามว่า เซียวเหยียน วันนี้เจ้าอย่าหมายออกจากสำนักม่านเมคา เซียวเหยียนชำเลืองมองหยุนหลิงที่เลือดอาบหน้าอย่างชืดชา อดเสียดายในใจไม่ได้ หลังสำแดงทักษะยุทธชั้นดิน กลับเพียงทำให้อีกฝ่ายเจ็บหนักเท่านั้น ซึ่งตอนแรกเซียวเหยียนยังนึกว่าจะจัดการตาแก่นี้ได้ในไม้บรรทัดเดียว ทักษะยุทธที่เซียวเหยียนใช้ออกเมื่อครู่ น่าจะเป็นชั้นดินกระมัง บนต้นไม้ยักษ์ เจียสิงเทียนรีตามองดูหยุนหลิงที่เลือดอาบหน้า แล้วหันมากล่าวกับฟามา เออ อาศัยพลังฝีมือระดับมหาคุรุยุทธของเขา สามารถทำร้ายหยุนหลิงได้ คิดว่าระดับของทักษะยุทธน่าจะไม่ต่ำกว่าชั้นดิน ฟามาผงกศีรษะนิดหนึ่ง เอ่ยน้ำเสียงอัศจรรย์ใจ คิดไม่ถึงว่าเขาจะเก็บงำไว้ตลอด ดูท่าการประลองกับหน้าหลันเหยียนร้านก่อนหน้านี้ ใครจะคว้าชัยกลับไม่ใช่เรื่องยาก เจียสิงเทียนถอนใจมุ่นคิ้วกล่าว เจ้าหนุ่มนี่ ไปเอาสิ่งของมากมายเหล่านี้มาจากที่ไหนกัน แรกสุดก็ไฟวิเศษ ต่อมาก็สัตว์เลี้ยงระดับราชันยุทธ ตอนนี้ยังทักษะยุทธชั้นดินอีก หรือเบื้องหลังของเขา มีผู้ทรงอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ ที่พวกเราไม่รู้จักคอยสนับสนุนอยู่ ฟามาสายหน้า กล่าวตามสัตว์ เขารู้สึกเช่นกันว่า เสียวเหยียนนำไพ่ตายที่แม้แต่พวกเขายังรู้สึกอัศจรรย์ใจเหล่านี้ออกมาได้ ช่างเหลือเชื่อจริงๆ เพราะกระทั่งสมาคมนักปรุงโอสถของเขา ยังไม่มีกำลังความสามารถนำไฟวิเศษชนิดใดๆ หรือสัตว์เลี้ยงระดับราชันยุทธตัวหนึ่งออกมาได้เลย หรือจะเป็นตระกูลเซียว ประโยคนี้พอกล่าว ฟามากลับสายหน้าเยาะหยันตนเอง อาศัยกำลังความสามารถของตระกูลเซียว สามารถนำทักษะยุทธชั้นดินออกมาแขนงหนึ่งก็ไม่ง่ายแล้ว ใครจะครอบครองทักษะยุทธชั้นดิน นั่นก็คือเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้ สองคนสบตากัน ต่างขมวดคิ้วถอนใจ ด้วยความกว้างขวางด้านข่าวสารของพวกเขา กลับยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับเซียวเหยียนในสามปีแม้แต่น้อย เสสวะตระกูลเซียวในปีนั้น ดูเหมือนหลังจากที่หน้าหลันเหยียนรานรุดไปขอถอนมั่น จู่ๆก็ผงาดขึ้นมาหรือกล่าวว่านี่เป็นเพราะแรงกระตุ้นจากการถูกถอนมั่น ทั้งสองหัวเราะคืนหากเป็นเช่นนั้นจริงหน้าหลันเยียนร้านใช่นับว่าถูกกำตามสนองหรือไม่ เหนือเวหากลิ่นอายอำมหิตที่แผ่ซ่านจากในกายหยุนหลิงแม้แต่ศิษย์สำนักม่านเมฆาเบื้องล่างยังรู้สึกได้ยามนั้นสบตากันเลิกลักไม่กล้าปริปากเปล่งเสียง เลี่ยงมิให้สะกิดถูกเพลิงโทสะของหยุนหลิงที่กำลังอยู่ในช่วงตระเตรียมจุดระเบิด เจ้าหนุ่มเซียวเหยียนคนนี้ลงมือโหดเหี้ยมจริงๆ บริเวณริมขอบของโคมพลังงานไฮโปตงตกใจกับเหตุพลิกผันจนเหลียวหน้ามาเช่นกัน และเห็นหยุนหลิงถูกกระหน่ำจนศีรษะแตกเลือดอาบอเนจอนาถเหลือทนอดจะส่ายหน้าพึมพำไม่ได้ ไฮเลา รีบทำลายโคมป้องกันเถอะที่นี่ไม่ควรอยู่นาน เซียวเหยียนเงยหน้าร้องเร่งไฮโปตง สามนาที พยักหน้านิดหนึ่งไฮโปตงไม่พูดพล่าม หันกลับมาเปิดฉากจู่โจมโคมพลังงานอีกรอบทว่าโคมพลังงานที่สร้างขึ้นโดยการผสานแรงของผู้ดูแลสำนักม่านเมฆานับร้อยคนกลับคงทนยิ่ง แม้วงกระเพื่อมพลังงานแผ่กระจายไม่หยุดแต่อย่างไรก็ไม่บุบสลาย ไฮโปตงในเมื่อท่านไม่เห็นแก่หน้าพวกเราสำนักม่านเมฆาเช่นนั้นเราผู้เฒ่าก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าราชาน้ำแข็งแต่อย่างใด ใบหน้าดุร้ายมองดูโคมพลังงานที่สั่นไหวตลอดเวลาหยุนหลิงกราดเกรี้ยวไม่แยแสเสียงตวาดของหยุนหลิงไฮโปตงยังคงโจมตีโคมพลังงานอย่างต่อเนื่องตอนนี้เหตุการณ์ลุกลามบานปลายเรื่องอื่นๆค่อยว่ากันวันหลังเขาไม่เชื่อหรอกว่าสำนักม่านเมฆาจะกล้ากระทำสิ่งใดต่อตระกูลมีเทอร์เออเพราะจะอย่างไรการตอบโต้อย่างบ้าคลั่งของระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่งก็เพียงพอทำให้ผู้ใดก็ตามสถานขวัญ กำหมัดแน่นหยุนหลิงซึ่งตอนแรกเดือดดาลสุดขีดกลับพลันสงบลง ก้มหน้าตะโกนบอกศิษย์สำนักม่านเมฆานับพันบนลานด้วยน้ำเสียงเยียบเย็น ศิษย์สำนักม่านเมฆารับคำสั่ง ตั้งค่ายกลม่านเมฆาคลุมตะวัน เจ้าหมอนี่ ถึงกับเอาค่ายกลสำนักออกมาใช้ ดูท่าทางจะถูกเซียวเหยียนกดดันจนเสียสติไปแล้วสดับเสียงคำสั่งของหยุนหลิงกูเหอตะลึงวูบมุ่นคิ้วสายหน้าพึมพำได้ยินเสียงตวาดสั่งที่ก้องดังทั่วลานศิษย์สำนักม่านเมฆาทั้งหมดต่างผงะงันหลังรีรอเล็กน้อยก็ประสานเสียงรับคำแล้วหลับตาอึดใจให้หลังพลังงานสีขาวเป็นกลุ่มๆผุดซึมออกมาจากเหนือศีรษะของศิษย์สำนักม่านเมฆาพลังงานในรูปหมอกควันสีขาวลอยคลุ้งไม่ขาดสายสุดท้ายแทบจะบดบังแผ่นฟ้าทั้งผืนทอดตาแลไปราวทะเลหมอกก็มิปานและกึ่งกลางทะเลหมอกก็คือหยุนหลิงเอง ผู้อาวุโสทุกท่าน ช่วยข้าอีกแรง และเห็นพลังงานไอหมอกที่ฟุ้งกระจายโดยรอบหยุนหลิงตะโกนสั่งอีกคราคราบเลือดบนหน้าเริ่มแห้งกรังแลดูสยดสยองสิ้นเสียงคำสั่งของหยุนหลิงผู้อาวุโสชุดขาวสิบกว่าคนบนแท่นศิลาพลันลุกขึ้นอย่างพร้อมเพรียงร่างทะยานวูบแยกย้ายกระโจนสู่ยอดไม้โดยรอบลานอย่างเร่งร้อนสองมือประสานท่าตีลักจกรคล้อยหลังการประสานท่ามือของพวกเขาทะเลหมอกที่อบอวลทั่วฟ้าพลันไหวกระเพื่อมตำแหน่งกึ่งกลางทะเลหมอกพลังงานไอน้ำจับตัวอย่างรวดเร็วอึดใจให้หลังถึงกับผนึกเป็นลูกเกลียวพลังงานสีขาวขนาดสิบฟุตลูกหนึ่งเบื้องหน้าหยุนหลิงค่อยๆชูมือขวาควบคุมเกลียวสีขาวจากที่ไกลๆหยุนหลิงสาดแววอำมหิตในดวงตาตวัดแขนเสื้อ ลูกเกลียวที่ผนึกขึ้นจากพละกำลังของศิษย์สำนักม่านเมฆาทั้งหมดลูกนั้นก็พุ่งปราดไปทางเซียวเหยียนบนฟ้าด้วยความเร็วสูง พลังงานของลูกเกลียวสีขาวน่ากลัวสุดขีด จุดที่เคลื่อนผ่านปรากฏเขตสุญญากาศยาวสิบฟุตแนวหนึ่ง แม้กระทั่งอากาศธาตุโดยรอบยังถูกพลังงานมหาศาลขุมนี้กดคุกคามเป็นความว่างเปล่า เซียวเหยียนระวัง ไฮโปตงตะโกนบอกพลังงานที่แฝงเร้นในลูกเกลียวนั้นเกรงว่าไม่ใช่ระดับมหาคุรุยุทธอย่างเซียวเหยียนจะต้านได้ สายไปแล้วอาศัยความเร็วของเขาไหนเลยจะหลบพ้น <laughs> ยุนหลิงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งโบกแขนเสื้ออีกคราลูกเกลียวพลังงานบรรลุถึงเบื้องหน้าเซียวเหยียนที่ปั้นหน้าตื่นตะลึงปานฟ้าแลบพกพาพลังสุดสะพรึงพุ่งชนเซียวเหยียน มองดูลูกเกลียวพลังงานที่พุ่งปราดมาด้วยสีหน้าปั้นยากเซียวเหยียนร้อนรุ่มในใจที่สุดพลังงานชนิดนี้ยังเหนือล้ำกว่าพลังงานที่ระดับราชันยุทธผู้หนึ่งสำแดงออกมาหนำซ้ำความเร็วในการจู่โจมเช่นนี้ยังยากแก่การหลบเลี่ยงสองตาจับจ้องลูกเกลียวพลังงานที่ใกล้เข้ามาทุกขณะเซียวเหยียนเพิ่งเตรียมกัดฟันสู้ตายสักตั้งเงาพลังแสงสีรุ้งพลันวูบวาบตรงหางตาเงาทะมึนใหญ่พุ่งดิ่งเวหาร่างใหญ่มหึมาของนาคารุ้งกลืนฟ้าถลาลงมาขนดหางพอปัดร่างพลันขมวดม้วนโอบล้อมเซียวเหยียนไว้ภายในอย่างมิดชิด เปรี้ยง เสียงดังสนั่นปานฟ้าถล่มกึกก้องนภาอากาศตามด้วยเสียงโหยหวนสุดรันทดของนาคา ภายใต้สายตาจับจ้องอย่างเครียดขึงนับไม่ถ้วนวงกระเพื่อมพลังงานค่อยๆสลายไปเผยเห็นนาคารุ้งกลืนฟ้าที่ถูกชนกระหน่ำ นาคารุ้งกลืนฟ้ายามนี้สภาพอเนจอนาถชวนสังเวชเกล็ดงูสีรุ้งที่เคยสวยสดงดงาม ถูกโจมตีจนแหลกลานเกือบครึ่งเลือดแดงฉานไหลปรีออกมาตามเกล็ดที่ปริแตกหยดติ๋งๆราวหยาดพิรุณ ลำตัวใหญ่ยักษ์ของนาคารุ้งกลืนฟ้าขยุกขยิกเบาๆปล่อยเซียวเหยียนที่ปลอดภัยไร้เรื่องราวออกมาเซียวเหยียนเงยหน้า แลเห็นประกายในตางูหม่นแสง เลือดที่หยดใส่ใบหน้าอุ่นร้อนเล็กน้อยนาคารุ้งกลืนฟ้าที่แลบลิ้นมาทางเซียวเหยียนในตางูทอแววห่วงใยเวลานี้นาคารุ้งกลืนฟ้าที่ขึ้นสู่ระดับห้ากอบไปด้วยสติปัญญาที่ไม่ด้อยไปกว่ามนุษยชาติหากมิใช่เพราะจิตวิญญาณของราชินีเหมยตู้สาควบคุมอยู่เกรงว่าคงจะพูดภาษามนุษย์ได้แล้วตั้งแต่นาคารุ้งกลืนฟ้าลืมตาดูโลกสิ่งแรกที่เห็นก็คือเซียวเหยียนบวกกับการคลุกคลีอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่มีความรู้สึกผูกพันกับเซียวเหยียนนานแล้วกัดฟันกรอดเซียวเหยียนแลเห็นนาคารุ้งกลืนฟ้าที่แตกยับไปทั้งตัว โดยเฉพาะเมื่อเห็นแววอาทรดั่งมนุษย์ในดวงตาของนาคารุ้งกลืนฟ้าความโกรธแค้นแทบจะครอบงำสติของเขาแต่ดีที่สุดท้าย กดข่มเพลิงโทสะไว้ได้สายตาเย็นชามองดูหยุนหลิงเบื้องล่างแวบหนึ่งเซียวเหยียนรีบเอายารักษาบาดแผลออกจากแหวนบรรจุหลายขวดแล้วเขวี้ยงใส่ลำตัวนาคารุ้งกลืนฟ้าขวดยาแตกโผละเมื่อกระแทกถูกเกล็ดงูน้ำยาอุ่นๆหลั่งไหลชโลมแผลช่วยบรรเทาความเจ็บแสบให้นาคารุ้งกลืนฟ้า เจ้าหนุ่มที่โชคดี คราวที่แล้วเจ้าเดรัจฉานที่ช่วยเจ้าได้แต่คราวนี้เล่า มองดูนาคารุ้งกลืนฟ้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหยุนหลิงเค้นหัวเราะฝ่ามือพอโบกลูกเกลียวพลังงานเริ่มผนึกตัวอีกครั้งพลังงานที่ทางโถมออกมาจากเคลือบผิวของลูกเกลียวสั่นสะเทือนอากาศธาตุโดยรอบเป็นความว่างเปล่า ลงนรกเถอะ จ้องเขม็งลูกเกลียวพลังงานขยายใหญ่ในลูกตาไม่หยุดเสียวเหยียนกัดฟันแน่นกุมกระชับไม้บรรทัดเหล็กดำปราณยุทธในกายไหลบ่าอย่างคลุ้มคลั่ง ฮะ หยุนหลิง ท่านในฐานะผู้อาวุโสใหญ่สำนักม่านเมฆาถึงกับลงมืออำมหิตต่อยุวชนคนหนึ่งช่างไม่ละอายแก่ใจ ขณะลูกเกลียวพลังงานใกล้พุ่งถึงเซียวเหยียนเสียงเค้นหัวเราะของไฮโปตงดังขึ้นในที่สุด คันช่องน้ำแข็งหมื่นบุปผา คล้อยหลังเสียงตวาดคันช่องน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ปกคลุมห้วงอากาศหลายสิบฟุตผืนหนึ่งพลันปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนผิวคันช่องเคลือบคลุมด้วยละอองน้ำส่องประกายเงาวับใต้แสงตะวันเปรี้ยง ลูกเกลียวพลังงานกระแทกคันช่องน้ำแข็งอย่างหนักหน่วงพลังงานมหาศาลถูกละอองน้ำนับไม่ถ้วนเหล่านั้นสลายสิ้น รอเมื่อลูกเกลียวพลังงานจางหาย คันช่องน้ำแข็งแม้แตกบินปรุพรุน แต่ยังยืนหยัดอยู่ได้ตราบจนพลังงานไอหมอกที่อบอวลในอากาศโดยรอบมลายสูญ จึงค่อยหนึ่งเสียงดังแครกแตกกระจายเป็นผลึกน้ำแข็งปลิวว่อนเต็มฟ้า ไม่เป็นไรกระมัง เงาคนขยับวูบไฮโปตงปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนหันหลังให้เขาขณะถาม ไม่เป็นไร เซียวเหยียนส่ายหน้ามือกำไม้บรรทัดแน่นตอบเสียงแผ่ว คราวนี้ยุ่งยากแล้วคิดไม่ถึงเจ้าหมอนี่จะงัดเอาค่ายกลเมคาคลุมตะวันออกมา นี่ถึงเป็นค่ายกลพิทักษ์สำนักม่านเมคาเปิดฉากเมื่อใดสำฤทธิ์ผลเมื่อนั้น ที่ผ่านมาเคยช่วยสำนักม่านเมคาคลาดแคล้วจากเคราะห์ภัยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ไฮโปตงกวาดมองทะเลหมอกเบื้องล่างช้าๆยิ้มคืนพลางกล่าว ขอเพียงในกายศิษย์สำนักม่านเมคายังมีเรี่ยวแรงเช่นนั้นพวกเราก็เท่ากับกำลังต่อสู้กับศิษย์นับพันของสำนักม่านเมคาต่อให้ระดับมหาราชันยุทธก็ไม่มีทางต้านทานได้ เซียวเหยียนขมวดคิ้วเป็นปมกล่าวเสียงเครียด แล้วพวกเราจะทำอย่างไรดี ไฮโปตงเงยหน้ามองโคมพลังงานที่ปกคลุมลานกว้างแวบหนึ่ง เว้นแต่จะทำลายเจ้าสิ่งนั้น ขอเพียงมันแตกทลายข้าก็สามารถพาเจ้าหนีไปแต่ตอนนี้ต้องคุ้มกันเจ้าข้าแบ่งสมาธิสองทางไม่ได้ กล่าวถึงตรงนี้เขาชำเลืองนาคารุ้งกลืนฟ้าด้านหลังเซียวเหยียนแวบหนึ่ง โคมพลังงานนั่นสร้างขึ้นจากผู้ดูแลสำนักม่านเมฆากว่าร้อยคนอาศัยพลังฝีมือระดับราชันยุทธของมันใครจะทุบแตกเกรงว่าไม่ใช่เวลาสั้นๆและตอนนี้สิ่งที่พวกเราขาดแคลนที่สุดก็คือเวลา ข้ากับนาคารุ้งกลืนฟ้าจะไปลองดูให้เราช่วยคุ้มกันการโจมตีของพวกนั้น เซียวเหยียนเร่งคิดในพริบตาก่อนตัดสินใจฉับพลันตอนนี้ไม่มีเวลาให้เขาสิ้นเปลืองอีกแล้ว เฮ้อ ผมมีแต่วิธีนี้แล้วค่ายกลเมฆาคลุมตะวันนั่นมีเพียงผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธจึงพอจะต้านทานได้ดีที่หยุนหยุนไม่อยู่ไม่เช่นนั้นหากนางเป็นผู้บัญชาการค่ายกลต่อให้ผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธยังต้องครั่นคราม แม้กระจ่างแก่ใจ ลำพังพลังฝีมือของเซียวเหยียนไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำลายโคมพลังงานแต่เหตุการณ์ถึงขั้นนี้ ไฮโปตงหามีวิธีอื่นไม่หากโคมพลังงานไม่แตกพวกเขาก็จำต้องถูกบีบให้ประจันบานกับศิษย์นับพันของสำนักม่านเมฆาหนึ่งต่อพันสำหรับผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธไม่นับว่ายากเย็นแต่เสียดาย หลังการจัดตั้งค่ายเมฆาคลุมตะวันบวกกับความสามัคคีที่ผ่านการบ่มเพาะนับสิบปีกระทั่งหลายสิบปีพลังฝีมือของศิษย์สำนักม่านเมฆาร่วมพันคนนี้แทบจะซ้อนสุมบนร่างหยุนหลิงซึ่งอยู่ในฐานะดวงตาของค่ายกล การสับประยุทธ์ที่สองฝ่ายต่างกันสุดขั้วเช่นนี้ต่อให้เป็นไฮโปตงยังไม่กล้าลูบคมไฮโปตง ในเมื่อท่านงมงายถลำลึกเช่นนั้นก็อย่าถือโทษเราไม่คำนึงถึงมิตรภาพเก่าก่อน จ้องมองไฮโปตงบนฟ้าอย่างเงียบงันหยุนหลิงก็ไม่เลอะเลือนผนึกลูกเกลียวพลังงานจากในทะเลหมอกอีกครั้งครานี้ขนาดของลูกเกลียวใหญ่กว่าก่อนหน้าเกือบหนึ่งเท่าตัวและเห็นลูกเกลียวพลังงานขนาดสี่ห้าสิบฟุตแววเครียดผุดขึ้นบนใบหน้าไฮโปตง ระหว่างสองฝ่ามือไอหนาววนเวียนห่วงอากาศโดยรอบเริ่มปรากฏผลึกน้ำแข็งเล็กจิ๋วนับไม่ถ้วน เฮ้อ ดูท่าจะลุกลามใหญ่โตแล้ว และเห็นสองฝ่ายตระเตรียมประจันบาน เจียสิงเทียนสายหน้าอ่อนใจ เพื่อโมเฉิงคนหนึ่ง วิวาทกับมหาราชันยุทธคนหนึ่ง แล้วว่าที่ผู้แกร่งกล้าที่ศักยภาพสุดสะพรึงคนหนึ่ง คุ้มค่าหรือ คงไม่ใช่เพื่อโมเฉิงนั่น เขาก็แค่ผู้ดูแลนอกค่ายสำนักคนหนึ่ง ยังไม่มีคุณค่าปานนั้น ฟามาสายหน้า ยิ้มคืนพลางกล่าว สิ่งที่สำนักม่านเมฆาต้องการก็คือศักดิ์ศรี แต่เรื่องราวลุกลามถึงจุดนี้ ออกจะเกินเลยไปจริงๆ การจู่โจมของเซียวเหยียนครู่ก่อนทำให้หยุนหลิงเสียหน้าอย่างมาก ถึงก็ได้นำเอาค่ายคนพิทักษ์สำนักออกมา ว่าไปแล้วก็เพราะความเห็นแก่ตัวของหยุนหลิง เฮ้อ ถอนใจเฮือกหนึ่ง เจียสิงเทียนหัวเราะคืน เรื่องราวดำเนินถึงขั้นนี้ ไม่ว่าผู้ใดออกไปไกล่เกลี่ยล้วนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เปรี้ยง ไม้บรรทัดยักษ์พกพาพลังเกรี้ยวกราด หวดกระหน่ำโคมพลังงาน กลับเพียงบังเกิดวงกระเพื่อมเล็กๆ ระรอกแล้วระรอกเล่า นอกจากนั้นปราศจากผลลัพธ์อื่นใด สีหน้าเคร่งเครียดมองดูโคมพลังงานที่คงทนนั้น เซียวเหยียนเหลียวไปมองการจู่โจมของนาคารุ้งกลืนฟ้า วงกระเพื่อมที่แผ่ซ่านออกมาเป็นระลอก มีวี่แววบังเกิดผลให้เห็นอยู่บ้าง ทว่ายังห่างไกลจากคำว่าแตกทลาย ปัดซบ เซียวเหยียนหันกลับมา มองดูไฮโปตงกับหยุนหลิง ที่ใกล้ระเบิดสภาวะแหลมคมอันสุดสะพรึงออกมา สบถด่าคำหนึ่ง ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะทำลายเจ้าโคมกระจอกกระจอกนี่ไม่ได้ ลมหายใจเริ่มกระชั้น เซียวเหยียนในตาแดงก่ำ กุมไม้บรรทัดแน่น ปราณยุทธในกายพรั่งพรูอย่างบ้าคลั่ง หวดฟาดโคมพลังงานที่คงทนสุดเปรียบชนิดไม่ยั้ง เปรี้ยง คล้อยหลังเซียวเหยียนฟาดไม้บรรทัดยักษ์ลงไป เสียงดังสนั่นพลันก้องขึ้นกลางลาน ผู้คนนับไม่ถ้วนล้วนเงยศีรษะ สีหน้าตะลึงลานจ้องมองรอยร้าวที่แผ่กระจายบนโคมพลังงานอย่างรวดเร็ว การตะลึงลานดำเนินอยู่หนึ่งพริบตา ก่อนหันขวับไปมองเซียวเหยียนที่กุมไม้บรรทัดด้วยอาการอ้าปากตาค้างเช่นกัน โคมพลังงานที่แม้แต่ระดับมหาราชันยุทธต้องใช้ช่วงเวลาหนึ่ง จึงจะสามารถทุบทำลายได้ กลับถูกเขาฟาดด้วยไม้บรรทัดจนปริแตกอย่างสบายๆ เป็นไปไม่ได้ อุทานในใจ หยุนหลิงตกตะลึงเช่นกัน เมื่อเห็นโคมพลังงานปรากฏรอยแตก เค้นเสียงสบถอย่างรุ่มร้อน ฮ่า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  คิดไม่ถึง สำนักมารเมฆาแห่งจักรวรรดิเจียมา น่าสะอิดสะเอียนเช่นนี้ คนนับพันทั้งสำนัก ถึงก็จับมือกันต่อก่อนหนุ่มน้อยที่ไหวไม่ถึงยี่สิบคนหนึ่ง ชื่อเสียงของสำนักม่านเมฆา ที่หยุนโพเทียนอุตสาห์สั่งสมขึ้นบนมหาพิภพ ครานี้ได้ปนปีไม่เหลือแล้ว พริบตาที่ฝูงชนทั่วลานตะลึงงัน ปรากฏเสียงหัวเราะที่ค่อนข้างแหบพร่าดังขึ้นกลางฟ้า เป็นผู้ใดบังอาจลบหลู่บรรพาจารย์สำนักม่านเมฆาคนที่ปลุกหัวโผล่หางอยู่เก่งจริงเผยโฉมให้เราดู ยุนหลิงสีหน้าแปลเปลี่ยนเงยหน้าตวาดเสียงเข้ม ฮ่าฮ่าฮ่า เผยโฉมก็เผยโฉมผู้อื่นกลัวสำนักม่านเมฆา ข้ากลับหาเกรงขามไม่ ลั่นเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกหน สิ้นเสียงหัวเราะโคมพลังงานซึ่งใกล้พังทลายสุดท้ายหนึ่งเสียงดังครืนกลายเป็นสะเก็ดพลังงานโปรยปลายและค่อยๆมาลายสูญ ทันทีที่โคมพลังงานแตกเหนือต้นไม้ยักษ์โดยรอบสีหน้าผู้ดูแลสำนักม่านเมฆากว่าร้อยคนพลันซีดขาวกระอักโลหิตตามกันไม่แยแสพวกผู้ดูแลที่กระอักโลหิตเหล่านั้นยุนหลิงเงยหน้าจับจ้องมุมหนึ่งที่เวิงว้างกลางอากาศณขณะใดขณะหนึ่งอากาศธาตุตรงนั้นพลันแปรปรวนอย่างประหลาดอึดใจให้หลังเงาคนในชุดสีดำผู้หนึ่งปรากฏแก่คันลองสายตาทุกผู้คน คล้อยหลังเงาดำออกโรงสีหน้าไฮโปตงเจียสิงเทียนฟามายุนหลิงและคนอื่นๆ แทบจะเปลี่ยนสีฉับพลัน ผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธโผล่มาอีกคนแล้วหรือเจียสิงเทียนสูดไอเย็นในน้ำเสียงเจือแววตระหนกยังปิดไม่อยู่ ดูท่าทางคล้ายเป็นกองหนุนของเซียวเหยียน เจ้าหนุ่มคนนี้มีกลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่ค้ำชูอยู่เบื้องหลังจริงๆฟามาปั้นหน้าเคร่งพึมพำว่า สำนักม่านเมฆาคราวนี้ เกรงว่าคงต้องประสบเคราะห์แล้ว
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ